แปลกไหมคะ เมืองไทยไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนหิมะก็ไม่เคยตก
นั่นน่ะสิ อย่างมากเนี่ยก็เห็นแค่เหมยขาบไม่ก็แม่คะนิ้ง
ต้องหนาวขนาดไหนเมืองไทยถึงจะมีโอกาสหิมะตก
โอ้โห น้องเอมดูทะเลหมอกนี่สิสวยเนาะว่าไหม
ว้าว สวยจังเลยค่ะ ที่ไหนเหรอคะเนี่ย
ก็ที่ภาคเหนือของเราไงล่ะ รู้ไหมว่าเมื่อหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ย มีคนขึ้นไปรับลมหนาวกันบนยอดดอยเพียบเลยนะ
หนูอยากรู้จัง ทำไมเมืองไทยถึงไม่มีหิมะ
เพราะว่าประเทศไทยเรามีปัจจัยหลายอย่างที่ไม่สอดคล้องกับการที่บริเวณนั้นจะมีหิมะตกได้ครับหิมะเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่มีน้ำตกจากฟ้านะครับแต่ว่าเป็นน้ำที่อยู่ในรูปของผลึกแข็งนะครับก็เป็นผลึกน้ำแข็งนั่นแหละนะครับแล้วว่าเวลามันตกลงมาเนี่ยมันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำเย็นกว่าจุดเยือกแข็งคือเย็นกว่า0องศาเซลเซียสเป็นเวลานานเพียงพอนะครับที่ระหว่างที่มันค่อยๆลงมาจากฟ้าลงมาเนี่ยยังสามารถจะอยู่ในรูปของผลึกน้ำแข็งได้นะครับแล้วเราก็จะเรียกผลึกน้ำแข็งที่ลอยลงมาเบาๆอย่างนี้ได้ว่าเป็นหิมะครับซึ่งประเทศที่จะมี หิมะได้เนี่ยครับในหลักๆแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ที่ระดับความสูงนะครับในเชิงของโลกเนี่ยครับอยู่เหนือเส้นลัติจูดที่สูงขึ้นไปนะครับประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณเส้นศูนย์สูตรแต่ว่าถ้าไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับจะต้องอยู่เหนือเส้นลัติจูดที่ 23.5 องศาเหนือนะครับ 23.5 องศาเหนือขึ้นไปหรือถ้าลงมาก็ 23.5 องศาใต้ลงมาครับซึ่งก็ถ้าเราคุ้นเคยกันก็คืออย่างทวีปยุโรปนะครับอเมริกาเหนือไปทางญี่ปุ่นเกาหลีเป็นต้นพวกนี้ก็จะอยู่สูงขึ้นไปครับและอุณหภูมิต้องหนาวเย็นอย่างที่ว่าคือติดลบเป็นเวลายาวนานนะครับประเทศไทยเรามีบางจุดที่อยู่สูงก็จริงนะครับอยู่แบบเทือกเขาสูงๆแต่ก็ยังสูงไม่เพียงพอที่จะเกิดหิมะได้นะครับดังนั้นในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีข่าวเรื่องมีเหมยขาบมีแม่คะนิ้งต่างๆเนี่ยครับแต่ทั้งหมดนั้นหรือแม้แต่ลูกเห็บนะครับแต่ทั้งหมดนั้นก็จะไม่ใช่หิมะครับ
แล้วทำไมเวียดนามถึงมีหิมะล่ะคะ ในเมื่อประเทศก็ตั้งอยู่แนวๆเดียวกันกับไทยเลยนะคะ
ก็เพราะว่าเวียดนามตอนบนเนี่ยอยู่สูงกว่าประเทศไทยเยอะอยู่นะ น้องเอมลองนึกภาพแผนที่ดู อย่างจังหวัดซาปาที่เป็นเมืองท่องเที่ยวของเวียดนามเนี่ยก็ตั้งอยู่บนภูมิประเทศที่เป็นแบบเทือกเขาสูง แล้วก็อยู่สูงกว่าฮ่องกงอีกนะ แต่ก็ไม่ได้ตกทุกปีหรอกนะ
ถ้าเมืองไทยมีหิมะตกจริงๆ เราก็คงตื่นเต้นน่าดูเลยนะคะ เอ๊ะ แต่หนูสงสัยอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วที่ที่หิมะตกเยอะๆ อย่างขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เนี่ย ที่ไหนอากาศหนาวกว่ากันคะ
โดยพื้นฐานเนี่ยครับเวลาเราคิดถึงเรื่องของขั้วโลกนะครับนอกจากขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้เนี่ยต้องเป็นพื้นที่ที่มีความหนาวเย็นมากๆอยู่แล้วครับเพราะว่าโดยหลักการก็คือเป็นพื้นที่ที่มีแสงแดดนะครับเวลาโลกเราเนี่ยครับแล้วก็มีแสงแดดมากระทบเนี่ยนะครับน้อยกว่าพื้นที่ตรงส่วนอื่นฉะนั้นแน่นอนว่าเป็นพื้นที่ที่มีความหนาวเย็นสูงมากช่วงหน้าร้อนนะครับที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยอุณหภูมิก็ยังสูงกว่าที่ขั้วโลกใต้ครับขั้วโลกเหนือเฉลี่ยประมาณ0องศาเซลเซียสน้ำแข็งแต่ขั้วโลกใต้ติดลบ20กว่าองศาเซลเซียสยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวก็ยิ่งชัดเลยครับก็คือขั้วโลกเหนือเนี่ยติดลบถึงลบ40องศาแต่ขั้วโลกใต้ลบไปอีกคือลบ60องศาฉะนั้นขั้วโลกใต้หนาวกว่าขั้วโลกเหนือนะครับที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของขั้วโลกนะครับภูมิประเทศไม่เหมือนกันครับ ที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลักษณะของการที่เป็นทะเลเป็นส่วนใหญ่นะครับตรงจุดขั้วโลกเลยเนี่ยเป็นทะเลครับแล้วก็มีประเทศต่างๆมีทวีปต่างๆล้อมอยู่นะครับขณะที่ทางขั้วโลกใต้เนี่ยจริงๆเป็นทวีปอีกทวีปหนึ่งเลยทวีปแอนตาร์กติกาเป็นแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็มีระดับความสูงมีภูเขาด้วยใช้เวลาไปวัดอุณหภูมิที่แอนตาร์กติกาคือขั้วโลกใต้นะครับระดับความสูงเนี่ยทำให้พื้นที่ตรงนั้นมีความกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีความหนาวเย็นครับสูงกว่านะครับคือหนาวเย็นกว่าที่ขั้วโลกเหนือครับ
โอ้โห คนเขตร้อนแบบเราเนี่ยจะทนหนาวได้หรือเปล่าเนี่ย หนูว่าเราไปแค่บนดอยของบ้านเราน่าจะดีกว่าเนาะพี่ปริม
ใช่แล้วบนภาคเหนือของเรานะอากาศกำลังเย็นๆสบายๆกำลังดีเลย
แต่หนูสงสัยว่าแล้วภาคอื่นๆจะมีโอกาสเย็นเหมือนภาคเหนือบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วความหนาวเย็นเนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยมากเลยครับเรานึกภาพง่ายๆว่าในส่วนของภูมิประเทศนะครับที่มีเรื่องของมวลอากาศนะครับที่มาจากทางด้านของประเทศจีนเป็นต้นนะอันนี้ก็สามารถจะเกิดในหลายพื้นที่ไม่ใช่แค่เฉพาะที่ประเทศที่ทางภาคเหนือนะครับทางภาคอีสานก็เกิดขึ้นได้หรือบางทีก็มาถึงทางภาคกลางลงมาก็ได้นะครับดังนั้นอย่างที่หนึ่งก็คือว่าขึ้นอยู่กับสภาวะภูมิอากาศณขณะนั้นนะครับอย่างที่สองก็คือขึ้นอยู่กับระดับของความสูงด้วยก็คือขึ้นอยู่กับเรื่องของภูมิอากาศในขณะนั้นด้วยและขึ้นอยู่กับลักษณะของภูมิประเทศขณะนั้นด้วยครับ
พี่จะบอกความลับให้อีกอย่างนะว่าบนยอดดอยเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นดวงดาวได้ชัดเจนมากๆเลยโดยเฉพาะในเวลาหน้าหนาวเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ห่างไกลจากโลกทำให้ไม่มีแสงมารบกวนเราก็จะสามารถมองเห็นดาวได้ชัดเลยแล้วก็ช่วงหลังฝนตกใหม่ๆเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยก็จะไปชะล้างพวกฝุ่นละอองบนบรรยากาศทำให้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเราก็จะสามารถมองเห็นดาวได้ชัดเจนเหมือนกัน
แหมพี่ปิมบิ้วหนูซะขนาดนี้พาหนูไปเที่ยวด้วยนะคะหน้าหนาวนี้เลยนะสัญญาแล้วนะ
ก็ได้